ไปเจอแอป Intro Maker นะคะ ซึ่ง ง่ายนะคะทำได้ภายในไม่เกิน ห้า นาทีสำหรับมือใหม่นะคะ ก็เลยจะมาแนะนำกันนะคะ เราก็ไปดาวน์โหลด อันนี้สำหรับ iOS นะคะ แล้วก็พิมพ์ Intro Maker ไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ อันนี้คือติดตั้งไว้แล้วเราก็ เซตค่าแล้วก็ติดตั้งไปได้เลยนะคะ ได้มาแล้วเราก็มา เปิด นะคะแอปนี้นะคะจะมีเทมเพลตของ Intro ให้เลือกมากมายเลยนะคะ ซึ่งจัดเป็นหมวดหมู่ง่ายต่อการใช้นะคะ แล้วก็ สวยงามมากนะคะ ปลื้มนะคะ เจอแอปนี้นะคะ เพราะว่ากำลังหา intro อยู่ แต่ว่าทำยังไม่เป็นนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ปกติแล้วจะมีกุญแจล็อกไว้สำหรับ เทมเพลตที่เป็น วี ไอ พี นะคะ แต่ แอปนี้ก็จะมีเสียตังค์บ้างนะคะสำหรับบางบาง intro ที่ ที่สวยๆนะคะ แต่ได้จ่ายเงินไปแล้วนะคะ ก็จะมี วี ไอ พี นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใช้ตลอดชีพนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการความสะดวกแล้วก็ ถือว่าคุ้มนะคะ หรือว่าใครที่ ไม่อยากเสียตังค์นะคะ ก็สามารถใช้เทมเพลตที่ฟรีได้นะคะ เรามาดูวิธีการ ทำนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆนะคะ เรามาดูอันแรกนะคะ Popular แล้วก็มากดที่ See All นะคะ ก็คือเข้ามาดูก็จะมี หลากหลายของเทมเพลตที่สร้างไว้นะคะ อันนี้จะสามารถ เมื่อซื้อ วี ไอ พี เสร็จแล้วก็คือสามารถใช้ได้ทุกเทมเพลตทุก ซาวแล้วก็ทุก ฟอนต์นะคะ เราก็มาเลือกตัวที่ เราคิดว่าโอเคเข้ากับวิดีโอของเรานะคะ จะเลือกตัวนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่สอง สองไฟล์รูปแบบนะคะ คือ สี่ร้อยแปดสิบ พี กับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซึ่ง เสียตังค์ไปแล้วคือเพื่อคุณภาพของวิดีโอที่ดีกว่าเราก็เลือก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ เสียตังค์ก็จะมีแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะ มาที่ intro ของเรานะคะ เราก็ลองกดเล่นดูว่ามันเล่นยังไงนะคะ intro ตัวนี้ตอนแรกจะไม่มีเสียงนะคะ ให้เราสามารถตกแต่งแล้วก็เพิ่มได้ตามใจชอบนะคะ ง่ายๆ คล้ายๆการตัดคลิปวิดีโอทั่วไปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะสามารถป้อนตัวอักษรได้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปก็จะมีตัวอักษรหลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งแบบสองเส้นนะคะ ก็เลือกได้นะคะ ก็ลองลองเล่นดูว่าเราชอบตัวไหนนะคะ เราก็ลองพิมพ์ช่องของเราเข้าไปนะคะ ปรับขนาดปรับไซส์ได้ปกตินะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดดันนะคะ อะลองเล่นดูนะคะอ่ะก็จะมานะคะอ่ะมีตัวเล่นอ่ะมีตัวเลือกให้เล่นเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีอ่ะดูแถบข้างล่างนะคะ ก็จะมีเทคนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์อ่ะ intro เราสามารถเพิ่มสติกเกอร์ได้ มีตรง Subscribe หรือว่าดอกไม้ ใครชอบดอกไม้ก็เพิ่มเข้าไปนะคะได้ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ถ้าใครชอบฟุ้งฟริ้งนิดหน่อยนะคะอยากให้ดอกไม้มาตอนไหน หรือว่าอยู่ถึงตอนจบเราก็เลื่อนแถบข้างล่างลูกศรมานะคะ ให้อยู่ถึงตอนจบนะคะ หรือ subscribe นะคะ ใครอยากได้เราก็กดเพิ่มเข้ามานะคะเราอยากให้มันเริ่มที่ตรงไหนหรืออยู่ตรงไหนนะคะ ก็ได้ สามารถลองเล่นได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะหรือเมนูต่อไปนะคะ Music Music ข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นเพลงสำหรับ intro ของเรานะคะ เราก็กดเพลงก็จะเข้ามาก็ประมาณนี้นะคะ เราก็กดดันเข้าไป จากนั้น sound sound นะคะ จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์อย่างเช่นนะ เสียง อ่า เสียงแบบนี้นะคะ เสียงลม อ่า ก็จะเป็นเสียงที่เราอยากจะเพิ่มเข้าไปนะคะ แต่ว่าขออนุญาตไม่เพิ่มนะคะ อ่า รูป อ่า ฟังก์ชันรูปนะคะ Picture เราก็สามารถเลือกที่เขามีให้ได้นะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ หรือถ้าเราอยากเพิ่มรูปของตัวเองเข้าไปก็มาที่ตรงรูปกรรไกรด้านซ้ายนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ถ้าใครยังไม่มีรูปก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ เพิ่มรูปของตัวเองเข้าไป เราก็มาค้นหารูปของเรานะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ หรือเราจะเอาแบบดั้งเดิม หรือใครอยากคัตเอาต์ออกก็ได้นะคะ วิธีการก็คือให้เราลากนะคะ ลากรอบรูปที่เราต้องการนะคะ ห้ามตัดโดนรูปนะคะ ลากแล้วก็อ้อมไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็เลือกจะตัดเอง Direct Cut หรือว่าแบบ เอ ไอ นะคะ วิธีง่ายสุดก็คือแบบ เอ ไอ นะคะ แล้วเขาจะถามว่าตัดวัตถุหรือว่าตัดบุคคล เราก็เลือก person ก็คือบุคคลนะคะ รอประมวลผลนิดนึงเนี่ย ก็จะได้รูปเป็นสติกเกอร์ออกมา เราก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ อ่ะ ได้รูปออกมาแล้วเราก็ปรับ อยากได้เล็กใหญ่ หรือว่าวางไว้ตรงไหนเราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็กดดัน เราอยากให้รูปของเราเริ่มที่ตรงไหนนะคะ เราก็สามารถเลื่อนได้นะคะ จนถึงจบไหม หรือว่าเราถึงตรงไหนเราก็สามารถเลื่อน แล้วก็เลือกตามสะดวกนะคะ แล้วก็เลื่อนอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ หรือเราจะเอาให้จนจบคลิปเลยก็ได้ จบหมดเลยนะคะ เราลองเล่นดูประมาณนี้ ซึ่งรูปหรือว่าสติกเกอร์ของเรานะคะ สามารถดีไซน์หรือว่าเพิ่มแอนิเมชันได้นะคะ เราก็มากดตรงนี้นะคะแอนิเมชัน สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกหรือว่าเข้ามานะคะ ได้หมดนะคะ ลองเล่นดูว่าเราชอบแบบไหนนะคะ อันนี้เลื่อนเข้ามาอาจจะเร็วเกินไปเราอาจจะเพิ่มเวลานะคะ เลื่อนเข้ามาแบบช้าๆนะคะ เราอย่างนี้เราก็ลองเล่นดูก็กดดันนะคะ อ่ะ ลองเล่นดูอ่ะ ง่ายๆนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ จากนั้นเมื่อเราโอเคแล้วกับ intro ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเซฟเป็นวิดีโอได้สั้นๆนะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนนี้นะคะ รอสักครู่ โอเค เราก็มากด save นะคะ โอเค เราก็ลองไปดูที่ไฟล์รูปภาพของเรานะคะ มาไหมนะคะ อ่าลอง อ่ามาแล้วนะคะ เราก็จะได้ อ่า intro สำหรับ YouTube ช่อง YouTube ของเรานะคะหรือ